สบายดีเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคนเนาะ การได้มาพบๆกับบ่าวอ้วนคือเก่าพ่อพี่น้องเนาะ แดดฮ้อนพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านของน้องนุ้ยคือเก่าพ่อพี่น้องเนาะ การมื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิได้มาอัปเดตเบิ่งการสร้างบ้านของน้องนุ้ยนี่เติมเนาะ ว่ามื้อนี้ทีมงานสร้างของบ่าวอ้วนนี่ สิสร้างสำเร็จหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะสำหรับการ ที่ว่าก่อแล้วก็ใส่บานประตูโป่งเยี่ยมเนาะ ส่วนว่ารายละเอียดเขาก็ไปติดตามมาชมนำกันเลยเนาะ นี่ไปพี่น้องเนาะ นี่ทีมงานสร้างเขาก็เริ่ม มัดเหล็ก สบายดีหมดทุกคนเนาะสบายดีเนาะ <laughs> ว่าสบายไปได้เป็นจะได้เมื่อยอ่ะ เมื่อยเพิ่น นี่ ตอนนี้เรากำลังจะมัดคาน มัดเหล็กที่จะถอกคานทับถึง วงกบประตูวงกบโป่งเยี่ยมเนาะ ด้านในสำเร็จแล้วด้านในเนาะ อันนี้ก็หลังจากแต่ว่าเขามัดเหล็กแล้วก็ ใส่แบบเรียบร้อยแล้วเขาก็สิได้เอาปูนนี่ ผสมปูนนี่ ไปทอกไซเนาะเททอกไซ ให้มันแข็งแล้วก็เขาก็ยังสิได้ก่อเติมยังหน่อยเดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะ แดดร้อนพี่น้องมื้อนี้แดดร้อน แดดออกแต่เช้าเลย นี่ ก็ก็ยังทางนี้ก็ยังสองห้องสองด้านนี่เนาะ อากาศกับตัวนี้สำหรับเวียก เวียกของทีมงานสร้างของบ่าวอ้วนเนาะแล้วก็ หลังจากที่ว่าก่อตัวนี้แล้วแล้วก็ ตอนแรกเขาก็ถ้าว่ามัน ถ้าท้องมื้อเช้าถ้าว่ามันแข็งแล้วก็ตอนมื้อแรกเขาก็สิได้ แกะแบบออกก็สิได้ก่อ แล้วก็ใส่ประตู ใส่บานประตูใส่บานโป่งเยี่ยมก็ถือว่า สำเร็จเนาะสำหรับเวียก สร้างของพวกเฮาเนาะ เราก็มาเล่ารุ่นกันว่ามื้อนี้สิสำเร็จหรือบ่เนาะ เฮาเริ่มสร้างมาก่อนได้สาม สี่ ห้าวัน ห้าวันพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ แต่ตัวตัดหลังคาบ่ได้เด้พี่น้อง สมควรได้พี่น้องเนาะ เบาลี่เพิ่นก็บ่ทันเข้ามาถ่ายคลิปลงเลยเพิ่นพี่น้อง สองมื้อแล้วสองวันแล้ว เพิ่นก็คือว่านะเนาะ นี่ ประมาณนี้ได้เพิ่นพี่น้องเนาะ เราก็มาเล่าเรื่องกันหลังจากที่ว่า ตอนแรงๆมา ว่าทีมงานสร้างของพวกเฮานี่สร้างสำเร็จฮอดไสเนาะบ่อ้วนก็เสียอัปเดตให้เบิ่งเติมเนาะ นี่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ ทีมงานของบ่าวอ้วนก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้เร่งมือ ก่อสำเร็จเนาะ นี่ ใส่บานประตูบานโป่งเยี่ยมก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จังคักเลยนี่ นี่ คักสุดเลยเนาะนี่ตอนนี้เป็นบานโป่งเยี่ยมนี่นะ เจ็บมับเลยพี่น้องนี่ เจ็บมับเลย บานโป่งเงียบตัวนี้ประ ประตู ประตูก็ถือว่าได้ใส่หมดเรียบร้อยเนาะ คักสุดเลยนี่ นี่ใส่กระแจพร้อมตัวที่เป็นบอลใส่กระแจพี่น้องนะ กระแจ อุปกรณ์บริซื้อใหม่ก็ทางสามบ่อนก็เลย ใส่เป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่นี่คือกุญแจ ด้านนั้นก็จะเป็น ตัวนี้เป็นประตู ทาง เดินไฟเนาะ อ่าตัวนี้ก็มืดแล้วพ่อพี่น้อง ถือว่าก็สมควรแน่เนาะ ทีมงานของบ่าวอ้วนก็ได้เล็งมือใส่กันพอสมควรนี่ ล็อกหนังใส่เรียบร้อยเนาะ สำหรับการก่อก็ถือว่าเรียบร้อยพ่อพี่น้องนี่ เรียบร้อยเลยละเอียด นี่ นี่ สุดยอดเลยพ่อพี่น้องเนาะสำหรับเพื่อนของน้องหนุ่ยเนาะนี่ ถือว่าเอาก่อก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นด้านในเนาะ นี่ ทางด้านนอกก็ถือว่า เรียบร้อยเลยพ่อพี่น้องเนาะนี่ เรียบร้อยเลย ก็ก็ ถ้าบ่ได้ถ้า เขาเจ้ามาส่ง ดินบล็อกเนาะก็คือ เขาเจ้ามาส่งจากซ่าเนาะก็คือ แบบเขาเจ้าบ่ทันเลยเนาะบ่าวเรียก็ได้มาส่งเองเนาะส่งแรงแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็ ค่อยค่ำลงแรงแล้วล่ะเพื่อนพี่น้องค่ำมืดจุดตาแล้วแหละประมาณ สิบ แปดโมงเนาะ สิบแปดโมงเพราะว่าช่วงนี้มัน ค่อยนานค่ำค่อยนานมืดได้เนาะนี่ เรียบร้อยเลยเพื่อนพี่น้องเนาะ ละเอียดดีเพื่อนพี่น้อง นี่ ก็สมควรเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ สำหรับโครงหลังคามีหยังก็ ละเอียดสุดเลยเพื่อนพี่น้องนี่ อยากมืดได้เนาะ นะ โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับการสร้างบ้านน้องนุ่ย ถือว่าสำเร็จเนาะ ถ้ามีปูนซาบขึ้นฝามันคือคงจะงามกว่านี้เนาะ งามสมควรเด้เพื่อนพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนเนาะ อาทูทูลนทูลังแห้งพ่อแม่พี่น้องแดดก็ฮ้อนเด้ เมื่อยก็เมื่อยได้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ได้ติดตามมาชมน้ำกันแบบนี้ก่อน แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดหรืออยู่ไส เฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ บ่าวอ้วนพร้อมด้วยทีมงานก็จะได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี
อ่าตบมือชมเชย